สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับปัญหาการโต ช้านะครับของลูกอ๊อดนะครับที่ มีอายุ ได้ 27 วันนะครับสำหรับ ลูกอ๊อดนะครับ2กระชังนี้นะครับ เจอปัญหามาก็เลยมาแชร์สู่คุณผู้ชมนะครับ ว่าปัญหาของคุณผู้ชมจะมีคล้ายๆกันไหมนะครับกับ ปัญหาของลูกอ๊อดที่โตช้ากว่าปกตินะครับ อันนี้คือบ่อเพาะตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แล้วก็ย้ายไปที่ บ่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ บ่อนี้ก็มีความยาวนะครับ1.50 เมตรคูณ2เมตรนะครับสำหรับบ่อนี้ก็1.20 เมตรคูณ1.50 เมตรเองนะครับ เป็นบ่อเล็กนะครับ อันนี้คือบ่อเก่า นะครับที่เราย้าย ไปบ่อ ที่เตรียมไว้คือ2บ่อนี้นะครับ มาดูนะครับก็เปรียบเทียบว่าทำไมอีกบ่อหนึ่งโตเร็วอีกทำไม บ่อหนึ่งโตช้านะครับสำหรับบ่อนี้นะครับบ่อแรกนี้ก็คือ นะครับฟัก เมื่อวันที่ 4 มีนาคมนะครับ 2564 ที่ผ่านมานะครับ ลูกอ๊อดจะโตช้ามากนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็โตช้า เมื่อเปรียบเทียบกับอีกบ่อหนึ่งนะครับ ทั้งที่นะครับบ่อนี้ฟักก่อนนะครับฟักก่อน2วันนะครับ สาเหตุนะครับที่วิเคราะห์ไว้ก็คือหมายถึงว่าบ่อนี้นะครับเป็นบ่อเล็กนะครับ ตั้งแต่เพาะตอนแรกก็คือมีขนาด 120 คูณ 150 นะครับ เป็นบ่อเล็กแล้วก็ ปริมาณจำนวนลูกอ๊อดนี่เยอะนะครับ เยอะกว่า บ่อ อีกบ่อหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ทำให้โตช้าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งนะครับบ่อเล็กเกินไป นะครับ แล้วก็ นะครับจำนวนลูกอ๊อดเยอะนะครับ เลยทำให้พื้นที่ นะครับมีน้อยนะครับ เกิดการแออัดนะครับ แล้วก็ลูกอ๊อดแย่งอาหารกันกินนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุนี้นะครับที่ทำให้ลูกอ๊อดบ่อนี้นะครับโตช้ากว่าปกตินะครับ ซึ่ง ที่จริงแล้วนะครับฟักออกมาเป็นตัวก่อนบ่อ อีกบ่อหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้วันที่ 4 มีนาคมนะครับ วันที่ เราอัดคลิปนี้ก็วันที่ 31 นะครับ 31 มีนาคมนะครับ อายุก็ประมาณ 27 วันนะครับ ก็ตัวประมาณแค่นี้นะครับ ปกติแล้วนะครับน่าจะโตกว่านี้ สาเหตุก็คือนะครับลูกอ๊อดในบ่อตอนแรกนี่เยอะไป นะครับ ก็เลยย้ายมาบ่อใหญ่นะครับ อันนี้เป็นบ่อที่2นะครับ บ่อที่2ซึ่งนะครับบ่อนี้ฟักที่หลังนะครับ ฟักที่หลังบ่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ บ่อนี้ฟักวันที่ 6 มีนาคมนะครับ 2564 นะครับ อายุก็ห่างกัน 2 วันนะครับ แต่กลับ เจอว่านะครับพบว่า นะครับลูกอ๊อดตัวโตกว่านะครับสังเกตกะมีขาหลังออกมาแล้วนะครับสำหรับลูกอ๊อดบ่อนี้ นะครับบ่อเมื่อกี้ยังไม่มีขาหลังนะครับสำหรับบ่อนี้ลูกอ๊อดมีนะครับส่วนใหญ่จะมีขาหลังออกมาแล้ว นะครับสาเหตุก็คือบ่อนี้นะครับเป็นบ่อที่ใหญ่นะครับใหญ่กว่าบ่อสักครู่นี้นะครับตอนที่ฟักนะฮะ มีความกว้างก็คือ 1.50 เมตรนะครับยาวก็ประมาณ2เมตรนะครับแล้วก็ลูกอ๊อดนะครับจำนวนลูกอ๊อดในบ่อนี้ นะครับก็ไม่เยอะเท่าบ่อแรกนะครับบ่อนี้ก็จะมีประมาณสักพันเศษๆนะครับ ส่วนบ่อก่อนหน้านี้ก็ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นะครับ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้บ่อนี้นะครับโตเร็วกว่านะครับเพราะว่าหนึ่งพื้นที่มีมากนะครับแล้วก็ ลูกอ๊อดไม่แออัด แล้วก็นะครับไม่ได้แย่งอาหารกันกินนะครับเลยทำให้ลูกอ๊อดบ่อนี้นะครับทั้งที่ฟักที่หลัง นะครับแต่ ตัวโตกว่านะครับโตเร็วกว่านะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับบ่อนี้นะครับบางตัวก็เป็นกบน้อยเป็นลูกกบไปแล้ว นะครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับ2บ่อนะครับที่เราเลี้ยงด้วยกันนะครับเปรียบเทียบแล้วก็เห็นข้อแตกต่าง อันนี้ก็สังเกตดูนะครับสังเกตดู ว่าทำไม นะครับว่าลูกอ๊อดทำไมโตไม่เท่ากันนะครับบ่อหนึ่งโตไวบ่อหนึ่งโตช้านะครับก็สังเกตดู ครับนี่คือปัญหานะครับในการเพาะเลี้ยงลูกอ๊อดนะครับที่ประสบพบเจอนะครับก็นำมาลงคลิปนะครับแชร์สู่คุณผู้ชมนะครับที่ติดตามทางช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับมีเรื่องดีๆสิ่งดีๆจะนำมาแชร์สู่คุณผู้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ